สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาค้นหา Paper ที่เราสนใจจากเว็บ ACS Publication นะคะ อันดับแรกให้พิมพ์keyword ที่เราสนใจลงไปนะคะเราสนใจคำว่า micelle ให้พิมพ์คำว่า micelle ลงไปแล้วกดค้นหาได้เลยค่ะ แล้วเว็บก็จะขึ้น Paper ประมาณ 40,000 กว่าฉบับนะคะเราอยากหา Paper ที่ครอบคลุมประมาณ 25-100 Paper ให้กดที่ Refine Search จากนั้นให้เลือกหัวข้อเป็น Title นะคะเรื่องที่เราสนใจ และถ้าอยากพิมพ์keyword เพิ่มได้นะคะให้กดบวกได้เลยค่ะ แต่ว่าเราจะไม่กดนะคะเราจะไปเลือกที่ last month ค่ะ แล้วก็กด search ได้เลยค่ะ Paper ก็จะขึ้นมาประมาณ 89 ฉบับนะคะแล้วเราก็เลือก Paper ที่เราสนใจได้เลยเราสนใจเรื่องนี้ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ให้กดดาวน์โหลดไฟล์ PDF นะคะจะได้ Paper มาค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลด Paper ที่เราสนใจมาแล้วนะคะเราจะมาดูกันค่ะว่า Paper ฉบับนี้มีข้อมูลอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะตรงนี้คือชื่อของสำนักพิมพ์ค่ะ ส่วนถัดมาตรงนี้คือชื่อของ Paper ค่ะ ชื่อคนแรกคือ first author นะคะส่วนชื่อคนที่มีstar สองคนนี้คือ co-author ค่ะ และชื่อทุกคนนะคะคือ group leader ค่ะ เลขตรงนี้คือเลข DOI นะคะและ abstract ตรงนี้คือวัตถุประสงค์ของ Paper เล่มนี้ค่ะ แล้วก็ introduction คือบทนำค่ะ เราจะไปดูข้อมูลถัดไปกันนะคะ คือตรงนี้คือ Paper วันที่ของ Paper ที่ได้รับการยอมรับแล้วค่ะ และมีการแก้ไขใหม่ ข้อมูลถัดไปคือตรงนี้นะคะ supporting information ค่ะ และ contact detail คือ 2 คนนี้นะคะที่มีอีเมลต่อท้ายถ้าเราจะทำการค้นหา impact factor ของ Paper ฉบับนี้นะคะให้พิมพ์ชื่อสำนักพิมพ์ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ให้พิมพ์ต่อท้ายด้วยคำว่า impact factor ค่ะ และเราจะได้ข้อมูลของ impact factor ของ Paper ฉบับนี้ตั้งแต่ปี 2022 ถึง 2023 นะคะ